สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังถึงเหตุผลที่ว่าทำไมดวงคนบางคนเนี่ยผูกดวงจีนออกมาแล้วนะครับถึงมีธาตุให้คุณต่างกันบางคนเนี่ยธาตุให้คุณตรงข้ามกันเลยก็มีนะครับในคลิปนี้จะมีคำตอบให้ฟังนะครับสำหรับเหตุผลที่ว่าคนบางคนเนี่ยผูกดวงออกมาแล้วธาตุที่ให้คุณหรือธาตุที่ส่งเสริมของคุณเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับทั้งๆที่เป็นดวงเดียวกันนะครับก่อนที่จะเข้าใจตรงนี้นะครับก็ต้องเข้าใจที่มาที่ไปก่อนว่าในวิชาดวงจีนนั้นเนี่ยการผูกดวงนั้นมีหลายแบบนั่นเองนะครับโดยผมเนี่ยอาจจะอธิบาย2แบบใหญ่ๆแล้วกันแบบที่1ก็คือการผูกดวงแบบมาตรฐานนะครับซึ่งการผูกดวงแบบมาตรฐานนี้นะครับจะเป็นการใช้วันเดือนปีเกิดของเราและก็คำนวณออกมาว่าธาตุในดวงของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับและก็มีสูตรตายตัวเลยว่าเมื่อธาตุของคุณแข็งจะมีธาตุให้คุณแบบนี้เมื่อธาตุของคุณอ่อนจะมีธาตุให้คุณแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งการผูกดวงแบบมาตรฐานนะครับก็เป็นการผูกดวงวิธีหนึ่งที่คนนิยมมากเป็นอันดับต้นๆเช่นกันนะครับแต่การผูกดวงแบบมาตรฐานนะครับมันจะมีปัญหากับดวงคนบางประเภทนั่นเองนะครับเช่นคนบางประเภทที่มีธาตุทั้ง5หรือดวงสมดุลกันหรือมีธาตุบางอย่างแข็งหรืออ่อนเป็นพิเศษเกินไปอย่างเงี้ยการผูกดวงแบบมาตรฐานนี้นะครับจะไม่ครอบคลุมคนกลุ่มนี้ครับเพราะจากการพิสูจน์มาเนี่ยคนที่ดวงพิเศษเหล่านี้นะฮะเมื่อผูกดวงแบบมาตรฐานแล้วนะครับธาตุที่เสริมไปเนี่ยมันทำให้ดวงยิ่งเพี้ยนเข้าไปอีกนะครับเกิดความไม่สมดุลขึ้นในดวงนะครับซึ่งถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยเท่านั้นอาจจะมีคนกลุ่มนี้สัก 10-20% เท่านั้นนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้ครับจึงมีการคิดค้นการผูกดวงจีนแบบที่2ขึ้นมาเขาเรียกว่าการผูกดวงจีนแบบละเอียดนั่นเองนะครับซึ่งการผูกดวงจีนแบบละเอียดนี้นะครับจะให้น้ำหนักกับธาตุบางธาตุในดวงของเราแตกต่างกันนะครับเราใช้วันเดือนปีเกิดเดียวกันธาตุเดียวกันเป๊ะๆนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือการให้น้ำหนักในบางตำแหน่งนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นจะให้น้ำหนักในตำแหน่งของฤดูกาลที่เกิดหนักขึ้นเป็นพิเศษอาจจะมีน้ำหนักขึ้นถึง2คะแนนหรือ3คะแนนเลยขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละท่านนะครับบางคนก็จะให้น้ำหนักกับธาตุบางธาตุที่แข็งเป็นพิเศษในดวงบางคนก็จะให้น้ำหนักกับธาตุที่เกิดประจำวันด้วยนั่นเองด้วยเหตุนี้นะครับเลยส่งผลให้คนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับกลุ่มพิเศษนี้นะครับ 10-20% เนี่ยธาตุให้คุณเนี่ยอาจจะพลิกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับเพราะธาตุกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นธาตุกลุ่มที่เรียกได้ว่าส่งเสริมดวงกับเรามากกว่าตามหลักที่ เกิดจากการเก็บสถิติมาจากการหลักของการผูกดวงแบบละเอียดด้วยนั่นเองนะฮะหรือพูดง่ายๆคือว่าการผูกดวงแบบมาตรฐานกับการผูกดวงแบบละเอียดนั้นมีข้อแตกต่างกันก็คือการผูกดวงแบบมาตรฐานจะใช้ธาตุตรงๆเลยตามดวงเกิดของเราส่วนการผูกดวงแบบละเอียดเนี่ยจะใช้ฤดูกาลจะใช้เวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าตัวของคุณนั้นจริงๆแล้วควรจะต้องเสริมธาตุอะไรพูดง่ายๆคือมีการให้น้ำหนักกับธาตุบางธาตุมากเป็นพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งการผูกดวงแบบละเอียดเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้วิชาดวงจีนนะครับในระดับ2ระดับขั้นกลางเลยทีเดียวแล้วนะครับก็ถ้าอยากรู้วิธีว่าเพราะเหตุใดก็แนะนำให้ศึกษาในวิชาดวงจีนได้นะครับกล่าวโดยสรุปก็คือจะมีคนประมาณ 10-20% โดยประมาณนี้นะครับที่ดวงของคุณนั้นจะเป็น 2 แบบ ผูกดวงแบบมาตรฐานเป็นแบบหนึ่งหรือผูกดวงโดยใช้ฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นแบบหนึ่งหรือผูกดวงโดยใช้การเวทน้ำหนักพิเศษหรือแบบละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งได้เลยนั่นเองนะครับและคำถามที่คุณสงสัยก็คือแล้วแบบไหนถูกคะอาจารย์สำหรับผมนะครับผมเรียกคนดวงแบบนี้ว่าคนดวง2โลกนะครับซึ่งผมเรียกคนเดียวนะไม่มีอาจารย์ท่านไหนเรียกนะครับความหมายของดวง2โลกที่ผมพูดอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าดวงของคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นทั้ง2แบบนั่นเองนะครับบางคนก็เป็นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นวัยเด็กและพอวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนจนบั้นปลายเป็นอีกดวงหนึ่งหรือบางคนก็สับไปสับมาขึ้นอยู่กับฤดูกาลหรือบางคนก็สับไปสับมาเป็นดวงแบบ A หรือดวงแบบ B ขึ้นอยู่กับคนที่คุณคบครับเพราะฉะนั้นคนดวงแบบนี้นะครับจึงสามารถเสริมได้ทั้ง2แบบสมมุติคุณผูกดวงแบบมาตรฐานมาเขาบอกให้ธาตุที่คุณเป็นน้ำกับไม้แต่ผูกดวงแบบละเอียดกลายเป็นไฟดินทองคุณจะเสริมแบบไหนก็ได้แต่แบบไหนดีกว่านั้นถ้าจะให้ตอบให้ละเอียดก็เป็นเรื่องที่ยากแนะนำว่าให้ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับซึ่งสำหรับผมนั้นการผูกดวงโดยการใช้ตัวคนวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะละเอียดที่สุดเนาะดังนั้นมันก็จะได้แบบนึงนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ฤดูกาลเข้ามาคำนวณด้วยเพราะมันส่งผลให้ดวงของคุณนั้นเปลี่ยนไปได้นั่นเองนะครับส่วนในแบบผูกดวงแบบละเอียดทั่วไปมาตรฐานทั่วไปนะครับมันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้แบบใดแบบหนึ่งไปก่อนลองดูนั่นเองนะครับว่าแบบไหนแหละที่เราเสริมแล้วรุ่งเรืองนะครับโดยธรรมชาติในแอปของอาจารย์เซินเนี่ยเราจะผูกดวงแบบละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะตามนั้นก่อนก็ได้นะครับแต่ในเวอร์ชั่นถัดไปในอนาคตนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนได้ครับจะให้คนเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าฉันอยากผูกดวงแบบมาตรฐานก็จะได้แบบสบายใจนะว่าบางคนเชื่อแบบนี้บางคนเชื่อแบบนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ก็แนะนำว่าให้ใช้แบบผูกดวงแบบละเอียดตามที่ในแอปมันผูกเลยก็ถูกต้องแน่นอนนั่นเองนะครับ